สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวรถ Suzuki Swift รุ่น GLX ครับราคา หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเป็นรุ่นท็อปครับสำหรับคันที่จะเอามาให้ชมก็จะเป็นสีดำครับสำหรับคันนี้นะครับก็ได้มีการ wrap สติกเกอร์ครับเปลี่ยนสีรถรอบคันเป็นสีเทา Laser Grey ครับแล้วก็จะมีการติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจาก S Sporty ครับผมนอกจากนี้นะครับก็ได้มีการติดตั้งตัว rack หลังคาครับเสาอากาศสัญญาณแบบครีบฉลามแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนจากโลโก้ของ Suzuki นะครับให้เป็นตัวอักษรคำว่า Swift ครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าพอตกแต่งออกมาแล้วหน้าตาของรถจะเป็นยังไงบ้างยังไงเดี๋ยวก็ไปชมกันได้เลยครับ
สำหรับคันนี้ก็จะเป็น Suzuki Swift รุ่น GLX ครับ ราคา หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นรุ่นท็อปครับ สีเดิมของรถคันนี้ก็จะเป็นสีดำครับ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าเลือกที่จะ wrap สติกเกอร์เปลี่ยนสีรถรอบคันเป็นสีเทา Laser Grey ครับ ความพิเศษของสีนี้นะครับ เวลาโดนแดดหรือว่าโดนแสงนะครับ จะมีการสะท้อนเป็นสีรุ้งออกมานะครับผม เป็นประกายครับ ทำให้รถนะครับมีความโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากๆครับ สำหรับตัวสติกเกอร์นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการที่จะ wrap เป็นสีอะไรครับผม ผมก็มีสีไว้ให้กับลูกค้าได้เลือกด้วยครับ ลูกค้านะครับสามารถเลือกตกแต่งนะครับได้ตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าตาในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันที่ได้มีการติดตั้งเพิ่มเข้าไปครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตจาก S Sporty เป็นรุ่น Sport Z ครับ ลักษณะเด่นของสเกิร์ตรุ่นนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นแบบหน้าใหญ่ครับ มีรูปทรงแบบสปอร์ต มีการทำสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถครับผม ในส่วนของบริเวณที่มีการทำสีนะครับ ก็ได้มีการแปะทับสติกเกอร์นะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเพิ่มเติมเข้าไปด้วยครับ ก็จะเป็นสีเทา Laser Grey ครับผม สำหรับคันนี้ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนล้อแม็กครับ แต่ว่ามีการนำล้อแม็กเดิมขนาดขอบ สิบหก นิ้วของตัวรถนะครับ ไปทำสีใหม่ให้เป็นสีแบบดำด้านครับผม สำหรับการตกแต่งเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนตัวโลโก้ด้านหลังให้เป็นตัวอักษรคำว่า Swift ครับผม นอกจากนี้นะครับก็จะมีการติดตั้งตัวเสาอากาศสัญญาณแบบครีบฉลามครับ รวมไปถึงตัวแหลกหลังคาก็มีติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปด้วยครับผม เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าในเวลาที่ลูกค้าถอยจอดผมก็มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยครับทั้งหมดสองตำแหน่งก็ทำให้ลูกค้ามั่นใจมากยิ่งขึ้นครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมหน้าตาในส่วนของการตกแต่งบริเวณภายในของรถคันนี้กันต่อเลยครับสำหรับคันนี้ก็จะมีการแรปสติกเกอร์นะครับในส่วนของบริเวณแผงครอบคอนโซลหน้าแผงครอบคอนโซลกลางรวมไปถึงแผงข้างประตูครับก็จะแรปเป็นสีเทา Laser Grey เช่นกันนะครับผมก็ทำให้ภายในของรถมีมิติและก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวสำหรับรถ Suzuki Swift รุ่น GLX สีดำ ราคา หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นรุ่นท็อปครับ ที่ได้มีการ wrap สติกเกอร์เปลี่ยนสีรถรอบคันเป็นสีเทา Laser Grey ครับ รวมไปถึงมีการ wrap บริเวณภายในด้วยครับผม นอกจากนี้ก็ได้มีการติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจาก S Sporty ครับ ในส่วนของล้อแม็กก็ได้นำไปทำสีใหม่ครับ เป็นสีแบบดำด้านนะครับผม แล้วก็ในส่วนของโลโก้บริเวณด้านหลังก็ได้มีการเปลี่ยนให้เป็นตัวอักษรคำว่า Swift ครับ ในส่วนของครีบฉลามและเอ่อตัวแหลกหลังคาก็มีการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับผม ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวก่อนส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถ Suzuki ทุกรุ่นก็สามารถติดต่อมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สาม เก้า สาม ศูนย์ ครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook Suzuki Chonburi by Garfield ครับ โชว์รูมของผมจะตั้งอยู่ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับผม ก็จะเป็น Suzuki BNT ครับ ผมก็มีบริการจองรถออนไลน์ส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับ หากลูกค้าอยากแต่งรถแบบไหนอยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมาให้ผมจะทำใบเสนอราคาให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ